วง ในวันนี้ โดยเฉพาะ ครอบครัวนี้แล้ว ได้รู้จัก กับอาตมาภาพมาเป็นเวลายี่สิบกว่าปีแล้ว พอรู้ข่าวว่าคุณโสภาช่อม่วง เส้นชีวิตก็ รู้สึกเศร้าใจเหมือนกันเลย พอเขาไปบอกอะ ก็ได้มาร่วมบำเพ็ญบุญคืนหนึ่ง และวันนี้นึกว่าจะมาไม่ไหว แต่ลูกศิษย์ลูกหามาจูงขึ้นรถ พามา ก็ได้มา ทีนี้เมื่อมาแล้วนะ จะไม่พูดอะไรบ้าง ก็ดูกระไรอยู่ เพราะว่าเมื่อก่อน เมื่อท่านมหาเล็ก เป็นเจ้าอาวาส พระครูสังฆรักษ์ล้ำเป็นเจ้าอาวาส มนเป็นประจำเลยมาเทศ มาสวดดังเลยที่นี่ ท่านมหาจันทร์มาโอ้ยไปฟังเทศท่านบางทีท่านเทศเข้าสวนเข้านาเอา ว่าอย่างนั้นในวันนี้ก็เหมือนกันแหละ ถ้าไม่ได้พูดอะไรบ้างก็ดูไม่ค่อยสบายใจ ก็ขอเวลาสักสองนาทีนะโยมนะ โยมอย่าเพื่อเบื่อเดี๋ยวว่ามาพูดได้พูดเอา ตอนแรกเขาจะให้เทศเหมือนกันเลยแต่บอกว่าอย่าเทศอย่าพูดเลยโลกติดโลกหาปรริญญาแปดปรริญญาเก้าเยอะแยะไปหมดนนเข้าเถิด ทีนี้วันนี้มาเองอ่ะทำไมพูดก็ดูกันเลยอยู่ ทีนี้เราท่านทั้งหลาย นะ ก็รู้อยู่ว่าการเกิดการแก่การเจ็บการตายนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษยชาติในโลกนี้ เหมือนที่พระองค์ตรัสไว้ใน ชราสูตรนั้น ว่าเอวังภาวี มนุษย์เราก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ มีการเกิดการแก่การเจ็บการตาย แล้วก็เอวัง ธัมโม ก็คงเป็นอย่างนี้ธรรมดา นะ เอวังอนัตติโต เราไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ นอกจากพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปโน้น จึงจะพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้นะนี้เราท่านทั้งหลายให้นึก อยู่เสมอว่า เอวังภาวี เราก็คงจะเป็นอย่างนี้ เพราะยังเป็นปุถุชนอยู่ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ และแต่เอวเอวังธัมโม ก็คงเป็นอย่างนี้โอธรรมดาธรรมดาเลยไม่ว่าพระสงฆ์องค์เณรญาติโยมทั้งหลาย นะถ้าไม่ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันขึ้นไปแล้วก็ อยู่อย่างนี้แหละมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นเรื่องธรรมดาอยู่อย่างนี้นี่พระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ทีนี้เมื่อเราทราบชัดอย่างนี้แล้วให้รีบขวนขวาย ปฏิบัติธรรมนะโยมนะ วันพระแปดค่ำก็มา วัดมาวากันบ้างเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยปากันแล้ววัดวา ขันเงินศาลา หลังหนึ่งตั้งยี่สิบกว่าต้น โยมไปวันพระไม่ถึง สิบคนแล้วเดี๋ยวนี้ ไอ้โรคบ้าบ้าบวมบวมโคโควิดโควิดโค นั่นมันพาไปแค่หมดโยมไม่กล้าไปกันแล้วอ่ะ แต่นี้เราอย่าไปกลัวนะให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ว่าอย่างนี้นะ นี่เหมือนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นแหละ ตอนนี้ เราชักชวนกันไปบ้างสละเวลาให้แก่พระศาสนาให้แก่พระสงฆ์องค์เณร ที่อยู่ที่วัดจะได้เห็นญาติโยมมาวัดมาวากันบ้างจะได้มีความรู้สึกชื่นใจดีใจว่าญาติโยมเรานี้ยังมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาถึงว่าไอ้ข่าวทีวีมันออกข่าวดังอยู่ทุกคืนทุกวันแล้วก็อย่าไปสนใจมันเลยอาตมาปะผ้าเปิดไปเห็นปิดทันทีไม่สนใจอย่าไปสนใจนะบางคนก็ว่าเลิกแล้วฉันจะไม่ทำบุญแล้วพอกันทีแล้ว อ้าวอย่าพูดอย่างนั้นสิโยมให้โยมยกมือขึ้นข้างขวาก็ได้ข้างซ้ายก็ได้มันมีห้านิ้วโยมนะแต่นี้ถ้าว่านิ้วไหนเรามาเกิดโรคจำเป็นที่ต้องให้หมอให้แพทย์มันตัดทิ้งไปแล้วเราจะให้ตัดทั้งห้านิ้วเลย ตัดที่มันเป็นโรคนั่นแหละอย่าให้มันลามไปนิ้วอื่นนี่โยมบางคนก็ตัดหมดเลยมือกดนี่นะเออเขาว่านิ้วไหนร้ายให้ตัดนิ้วนั้นพระดีเราเรายังมีอีกเยอะขันเงินเนี่ยมหาปรริญญาท่วมวัดแล้ว นะทีนี้ใครจะมีลูกลูกหลานหลานส่งไปเรียนบาลีวัดขันเงินก็ได้เหมือนไอ้ ไอ้ไอ้ทองอ่ะ เออลูกของแม่ เอียดนี่แหละ เคยไปบวชเรียนที่นี่ ฉันชักชวนให้เรียนบาลีโอ้ยไปนั่งท่องท่องไม่ไหว นะไม่เอาแล้วอาจารย์ชาตินี้ไม่เป็นมหาปรริญญากันแล้วก็เอาชาติหน้าว่า จะเมื่อเป็นเรียนแล้วจะเคกหัวเอาทุกวันเลยนะให้เรียนไม่เรียนอ่ะ เลยก็ลาสิกขามาแล้วยังอีกน้องชายคนหนึ่งเสียดายเสียดาย แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนั้นน่ะประสบอุบัติเหตุนะเขาแม่ เอียดเนี่ยเขาพาลูกไปให้พาอัฐิไปไว้ที่กุฏิเท่าไหร่กุฏิที่ฉันอยู่เลยฉันก็สั่งเออมึงนะอยู่กุฏิกูให้ดีนะ นะระวังด้วยนะขโมยขโมยขโจรมัน ชุมเหลือเกินตอนนี้ ระวังด้วยวันนั้นเขานิมนต์ไปเทศท่าแซะโน่นกลับมาถึงวัดขันเงินเที่ยงคืนแล้วเมื่อมาถึงคนมือดีมันเปิดประตูให้ฉันไม่ได้เปิดเองหรอกมันก็อาดไปหมดเลยโมโห ฉวยไม้เรียวมาคว้ารูปสี่ห้าทีกูบอกให้มึงโยกูมึงไม่โยมึงเที่ยวจะนี่นะ โอ้พอกลางคืนไปเข้าขวัญโอ้หลวงพ่อตีผมเจ็บ นะมือหนักเหลือเกินบอกมึงอยากเที่ยวนี่ไม่ให้ก็เอากดไม่ว่าเอากดนะ ในระยะโยมทั้งหลาย ให้นึกเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาอย่างนี้นะนะก็จะสบายใจ ก็มี คนอยู่สองคนเนี่ยอาตมาภาพประสบกับตนเองเลย นะก็บอกมันหลายปีมาแล้วแหละหกสิบกว่าปีมาแล้วนี่ฉันอายุแปดสิบสองแล้วอ่ะไม่รู้จะไปเมื่อไรเหมือนกันเลย วาดวาดโจ นะก็เมื่อสองคนเลยคนหนึ่งนะโอ้ยคนอายุ ราวราวสี่สิบกว่าเลยผู้หญิงทั้งสองเลย นะ คนหนึ่งนะใจบุญสุนทาน ไม่ว่าจะติดธุระภาระอย่างไหนพอถึงวันพระแปดค่ำแล้วต้องไปวัด นะไปรับศีล รับพรจากพระแล้วจึงคอยกลับมาบ้านทำการทำงานต่อไปอีกคนหนึ่งไม่ไปไหนไม่ทำอะไร นะเป็นเพื่อนกันด้วยมาบอกเออมึงไม่ไปวัดไปวาบ้างนะมึงตายไปแล้วตกนรกนั่น โน่นก็เถียงเอาว่า ผมไม่ไปผมจะทำการทำงานกู นะพระท่านโยเราที่วัด สบายจะตายไปบ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อฉันสองมื้อเลยเขายังถวายตานอีกว่าเออว่าเข้านั้นนะโยมนะ ว่าเข้านั้นแล้วโนก็บ่นเออมึงปากจัดไปเจอมึงตายไปตกนรกกูไม่กลัวนรกก็บาปกูหาประโยชน์เสียเออแค่นี้ตายแม่น้ำนะหาประโยชน์แม่น้ำเสีย กรรมกูพาไปขยำโคลนเสียเออนะ ตกนรกเอากระเพาะครอบเสีย โอ้กระเพาะกระลามะพร้าวแต่ก็โคตรเอาเยื่อแล้วนั้นเลยบ้านเราเขาเรียกกระเพาะนะเออว่าเข้านั้นเลยอันนี้ ญาติของคนที่ว่าอย่างนั้นเลย นะโน่เขาทำบุญสุนทานเหมือนกันเขาไปเกิดเป็นเทพธิดาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โน่นนะอย่าถามฉันดาวสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่ไหนถึงเป็นเจ้าคุณจันทร์ก็ยังไม่เคยไป นะสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อะแต่เขากล่าวว่าอย่างนั้นนะนะก็นึกถึงเพื่อนว่าเออมันกูจากมาเที่นานแล้วมันทำอะไรบ้างก็ดู นะ ดูก็เห็นว่าอ้าวมันไม่เคยทำบุญสุนทานเลยมันทำแต่บาปทำปาณาติบาตเป็นประจำกูจะต้องไปโปรดมันให้พ้นจากบาปจากกรรมไปสักทีเทวดาเขามีฤทธิ์นะเขาก็เป็นแปลงเป็น พระลงมา มายายนั้นก็ไปถือของถืออะไรที่จะ ทำปาณาติบาตนั่นแหละ ไปท่านก็ไปดักหน้า แกเห็นเขาก็ประเมินหน้าเออเองหัวร้อนนี่มาขวางทางกูอีกแล้วหลีก ไม่ให้เจอหน้าตอนนี้ นางฟ้านั้นเขามีฤทธิ์นี่นะเขาก็ไปดักข้างหน้าอีกเอา ไปดักแกหลีกไปข้างขวาแกก็หลีกไปข้างซ้ายเทวดาไป ดักข้างซ้ายแกก็หลีกไปข้างขวาเออหลีกตัวอย่างนั้นเลยอย่างนี้เทวดาเขามีฤทธิ์เขาแปลงตัวเป็นสี่คนเลยยืนข้างหน้ายืนข้างขวายืนข้างซ้ายยืนข้างหลังแกไม่รู้จะไปไหนก็ก้มหน้างุดเลย ไม่มองดู นางเทพธิดานะก็มันไส้ขึ้นมาเออกูจะมามาโปรดให้พ้นจาก บาปจากกรรมมึงทำดูเลยว่าตายแล้วมึงเกิดเป็นหอยโข่ง เคยเห็นไหมหอยโข่งโยมในหนองน้ำมันเลยหอยโข่งหน้ามาคว่ำมา นั่นเลย เดี๋ยวเราระวังนะโยมนะเดี๋ยวตายไปเกิดเป็นหอยโข่งอะไรเลยก็เล่าสนุกสนุกโยกญาติโยมฟังนะเพื่อคลายความไม่สบายใจบ้างนะ ญาติโยมอย่าถืออย่าหาเลยเจ้าคุณจันทร์กับโพดโป้ป้างอย่างนี้แหละเดี๋ยวนี้ไม่มีใครมนแล้ว มนเดี๋ยวจะไปเทศข้าวสวนข้าวนาเขาพังปนปี้หมดนะ ก็ขอกล่าวกล่าวย่อย่อไว้เพียงเท่านี้เลยนะที่ขอขอบใจแทนเจ้าภาพที่บรรดาญาติโยมได้มาร่วมบำเพ็ญ ในการฌาปนกิจศพของคุณโยมโสภาช่อม่วง ในวันนี้ขอให้ตั้งจิตเป็นกัลยาณกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอันเกิดจากการฟังธรรมอันเกิดจากการรักษาศีลอันเกิดจากการถวายทานอุทิศส่งไปให้แก่คุณโสภาช่อม่วง